สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาลุยกับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าแหละครับ เข้าโคกเข้าป่า หาเห็ดครับ พ้อแนวใดเอาแนวนั้นแหละครับ หลังจากพายุเข้าได้อาทิตย์ที่แล้วครับ บ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บัดนี้ก็พอถ้าฝนจางแน่ก็ได้เข้าโคกแล้วครับบัดนี้ เอามาลุ้นกันครับ สิหมานบ่ มื้อนี้ก็มาหมายเก่าแล้วครับเนี่ย หมายเขาไม้แก้วครับ ที่เคยได้ เอาหาเห็ดก่อนครับบัดนี้ นี่ครับ หมายนี่ครับ ฝนกับเมื่อคืนกับฝนรินอยู่ นี่ครับ ดอกแรกครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาวครับ ดอกแรกแหกหมานครับ นี่ครับ มาพ้อหน่อไม้ครับ เอาหน่อไม้อีกแล้ว ปอกไปพร้อมครับ หน่อไม้ช่วงนี้ก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับอีกสองหน่อ เห็ดช่วงนี้ก็ห่างๆครับ ก็สิได้หน่อไม้แล้วครับ ไปแกงเบิ่งทรงเนี่ย ติดตามไปนำกันครับพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง หน่องามเลย อ๋อ หลายหน่อแล้วครับ ครับ มาทางนี้ก็หน่อหนึ่งครับ นี่ครับ หน่อไม้ที่พอได้แกงอยู่แล้วครับ หน่อไม้ หน่องามๆครับ มันสิตายดอกมั้งเนี่ย อีกหน่อหนึ่งครับ หน่องามๆ ครับ นี่ครับ พ้อหน่อใหญ่ครับ ถ้าขึ้นสูงแล้ว อ่ะ เอาครับ เห็ดช่วงนี้ก็ โอ้ย พายุเข้าครับ ฝนตก ตกหนักโพด บ่มีแดดจักเทื่อครับ มันเลย เห็ดก็เลยบ่ออกครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึ่งครับ ค่อยเก็บค่อยเล็มไปครับ เห็ดหน้าขาวอีกครับ หน่อไม้สองหน่อครับ หน่อไม้ก็พอได้แกงอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้ครับ มาหาเห็ดหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ครับ แต่ว่าเห็ดบ่ได้ครับมื้อนี้ ก็พอได้กินครับ ก็บ่เสียเที่ยวครับ ได้หน่อไม้ไปแกงอยู่ โอ้ย มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้ครับ เห็ดแนวพายุมันเข้าครับ ฝนตกอย่างเดียวครับ เป็นอาทิตย์แล้ว มื้อนี้ก็พอได้แกงครับหน่อไม้ เอามาคลิปนี้ได้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ